สวัสดีครับ อยู่กันที่ร้านข้ามขอบอุปกรณ์ตกปลานะฮะ วันนี้เรามานำเสนอนี่ rare item อีกหนึ่งตัวนะ ที่ตามหากันผมเห็นอยู่ในกลุ่มนะ มันเพิ่งหลุดมาอยู่ที่ร้านข้ามขอบนะฮะ เป็น Curado 71 HG หมุนซ้ายนะฮะ ตัวนี้จะเป็นรอบเท่าไหร่
ครับ
7.2 นะฮะ ตัวเล็กกระทัดรัดเบาหมุนลื่นบอกไว้ก่อนเลย ลื่นมากเมื่อกี้ผมลองหมุนดูนะฮะ ลื่นจริงๆนะ อยู่กันที่ร้านข้ามขอบอุปกรณ์ตกปลาเชียงใหม่ ราคาหน้ากล่องบอกไปแล้ว 4,500 บาท ค่าจัดส่ง 80 บาท แค่นี้เลยไม่ต้องพูดอะไรเยอะ จบ จบปิดกล้องเลย <laughs> ถ้าลงคลิปนี้นะ ไปแป๊บเดียวนะ มีกี่ตัว
สอง
2 ตัว บอกไว้ก่อน 2 ตัวไม่ได้ขู่ ลื่นไม่ลื่น คุณไม้ หมุนให้ดูหน่อย หมุนแบบธรรมดาธรรมดาเลย ลูกปืนเดิมๆนะ
ครับดูเป็นเดิม
ลูกปืนเดิมๆ ถ้าใส่ลูกปืนเซรามิกเข้าไปนี่ยิ่งลื่นเลยนะ
ครับ
ครับ คุณไม้มีไหมลูกปืนเซรามิกตอนนี้
ไม่มีครับไม่มีของ
ไม่มีต้องรอของเข้า เพราะครั้งที่แล้วสั่งไปกี่เม็ด
จำไม่ได้แล้ว
500 เม็ด
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึงนะฮะ แต่ตอนนี้สินค้าขาดนะฮะ อ่ะ เรามาดูกัน Curado 71 HG นะครับ ตัวนี้ทำไมเป็นโลโก้ภาษาญี่ปุ่นไหม
อืมนี่เป็นการกองครับ
ประกันของอะไรครับ
มอกกะลีครับ
มอโกลี่นะฮะ มอโกลี่ อ่ะ มาดู Curado 71 HG รอบ 7.2 แรงเบรก 4.5 กิโล น้ำหนัก 185 กรัม เบามาก
เราอยู่ครับ
เบามากบอกเลย ลูกปืน 3 ตลับเป็น SARB คือกันน้ำเค็ม
ได้รูปเป็นสามตัวครับรูปเป็นดีกว่า
ใช่ ลูกปืนเขาจะดีกว่า แล้วก็ตามมาด้วย 2 ลูกปืน 2 ลูกปืนบวกกับอีก 1 ก็ทั้งหมดเป็นเท่าไหร่
ก็แบบ
5 6 ตลับ
หก
กันกับ 1 แล้วก็เพิ่มอีก
อ๋อ
2 ลูกปืน
ห้าห้าบวกหนึ่ง
เป็น 5บวก 1นะฮะ
ห้าบวกหนึ่ง
3 ตลับนี่เป็นแบบรุ่น SARB จะอยู่ในคาร์ดิฟก็มีนะ
น่าจะอยู่สายขวาเนี่ยตัวหนึ่ง
น่าจะอยู่ซ้ายขวา
สายขวาอีกตัวหนึ่งมันเนี่ยจะ
อีกตัวหนึ่งก็อยู่ น่าจะอยู่ข้างในอ่ะ ไปผ่าดูเอาเอง <laughs> อยู่ข้างในนั่นแหละนะครับ
อยู่ข้างในนั่นแหละ
แล้วเขาก็ระบุมาว่า หมุนเก็บสาย 1 รอบเนี่ย เก็บสายได้ถึง 72 เซนนะครับ ส่วนในเรื่องของการจุสายก็ดูตามด้านล่างตัวนี้เลย PE 1ก็น่าจะเต็มม้วนนะ100 เมตรอ่ะ
แล้วแต่กี่หอยที
แล้วแต่ยี่ห้ออีกทีหนึ่งนะฮะตอนนี้ก็สาย PE ก็ขาดแคลนอยู่ มีเป็นบางยี่ห้อนะครับ น่าจะเข้ามาเร็วๆนี้อีกรอบหนึ่งสินค้าขาดตลาดไป หลายสิ่งหลายอย่างเหลือเกินนะไม้นะ
ใช่
ตอนนี้เหมือนคนกำลังอั้นๆอ่ะอยากได้รอกอยากได้อะไรแต่ของมันไม่มีอ่ะ
ใช่
แต่พอมาทีได้ 3-4 ตัวนะลง Shopee แค่ หรือว่าลงหน้าร้านอ่ะ
เดี๋ยวเดียว
ไม่ถึง 2-3 วันเนี่ยคือสินค้าหมดเลยนะ
แต่ไม่ถึง ไม่ถึง <laughs> วันเดียว
ไม่ถึงอ่ะวันเดียวอ่ะ2 ชั่วโมง1 ชั่วโมงก็หมดแล้วอ่ะ อ่ะตามนี้ Curado 71 HG ตามที่ระบุไว้นะฮะถ้าดูไม่ทันเดี๋ยวผมถ่ายตรงนี้ให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะเป็น Curado 71 HG สเปคตามนี้ครับ อ่ะรอก หมุนลื่นไหม
เลื่อนเชียว
เฟรมเป็นอะไร
ไม่แน่ใจครับ
วันนั้นมีลูกค้าถามมาพี่ครับขาลอกด้านล่างนี่เป็นพลาสติกหรือเปล่าครับ ไม่มีนะครับพลาสติก
อืม
ตัวนี้ถ้าไม่เป็นไฟเบอร์
อืม
เกรด ABS นะ
เดี๋ยว
ก็จะเป็นโลหะนะครับแต่ตัวเนี้ย
แน่นอน
เป็นกราไฟต์นะ
ขอบนอกเลยขอบในไม่แน่ใจ
ใช่ใช่ใช่
ขอบในไม่รู้
ขอบในไม่รู้คือจับปุ๊บมันจะเย็นๆนะคุณไม้นะตัวนี้ Made in Malaysia นะฮะ ประกันมอกโกลี่นะครับขอลองเปิดฝาข้างดูได้ไหมคุณไม้ สีสวยมากเลยแล้วคือเวลาเราถือเนี่ยมันเต็มมือดีนะไม้ งานนี้เน้นงานอะไรช่อ
อืมมันชอบเลย
นกระพงงานเคาะนะครับ
กระสุกก็ได้
เหยื่อเบา sinking ได้กระดี่นี่ไม่ต้องพูดถึงอ่ะ กระดี่3 กรัมนี่สบายนะ
ครับ
อยู่ที่สายอีกทีตัวนี้เป็นหน่วงอะไรเม็ดลา
ใช่ครับ
ครับขอดูตรงฝาหน่อย เฮ้ยเขาเขียนอะไรอ่ะนี่ไงลูกปืนอะไร SARB
ใช่ครับ
ไม่มี อ๋อใช่แล้วใช่แล้วตรงนั้นนะฮะ นี่ ตัวนี้เป็นแกน spool แบบอะไรสั้นยาว
ไม่ยาวใช่ไหมมันยาว
ยาวยาวยาว นะฮะ ถือว่าโอเคเลย 71 HG เบาดีนะไม้
เบาเยอะ
185 กรัม
มันล็อกต่อเล็กครับ
รุ่นนี้มีคลิกเสียงไหม
ไม่เบา ไม่มีครับ
<laughs> ไม่เดี๋ยวเกิดมีลูกค้าถามบอกว่าไม่มีนะฮะ
ไม่มีไม่มี
ถ้าจะมีก็เป็นกัปตันนะฮะ <laughs> ใช่ไหมจีเมกกัปตันแล้วก็ ตัวอะไรนะสไปเดอร์ไบสัน
ไม่ไม่มีหมด
นอกจากนั้นเหลือหมุนซ้ายอ่ะ
หมดหมด หมด
อ๋อหมดแล้วไปแล้ว
หมดแล้วใช่
ไปแล้ว หมดครับตัวนี้เหลือกัปตันใช่ไหม
ใช่ครับ
หมุนซ้ายอย่างเดียว
ครับเหลือไม่กี่ตัวแล้ว
เหลือ2ตัว
ประมาณนั้น
เหลือ2ตัวแล้วก็ถ้าอยากมีปลาลากก็ต้องไปเล่นตัวนี้แหละครับคอนเควสเนี่ยสีทองนะฮะ
ถ้าละเอียดเบาก็ SLX BFS ก็ได้ครับ
เหยื่อเบา SLX BFS
BFS Corona BFS
เดี๋ยวคลิปหน้า
Corona BFS
เดี๋ยวคลิปหน้าลง ไม้มีหมุนขวาผมมีหมุนซ้าย <laughs> เดี๋ยวบอก ไม้บอกว่าแดนนี่ไม่ยอมช่วยขายของที่ร้าน เดี๋ยวคลิปหน้านะคลิปหน้าเราจะเอา Curado กับ SLX อยู่ในคลิปเดียวกันนะฮะ
อ่ะไปเยอะกันเนาะคนละคลิปก็ได้เลย
เอาคนละคลิปใช่ไหม
อ่าใช่
ได้โอเคตัวเนี้ยไม้รีบเก็บไปไหนราคายังไม่บอกเลย
อ๋อ บอกแล้วเหรอมันติดหน้ากล่องเหรอ
เอาไม่สรุปสุดท้ายดิเถียงกันออกคลิปอีกอะ
อ๋อ เออ
<laughs> นะฮะไอตัว Curado 71 HG นะครับตัวนี้ ราคาอยู่ที่
4,500
4,500 บาทนะครับตัวนี้นะครับค่าจัดส่งอีก80 บาทมีเฉพาะหมุนซ้าย
ครับ
เท่านั้นนะครับตัวนี้มีเฉพาะหมุนซ้ายเท่านั้นนะ
งานสายรอบ 7
สนใจก็ สอบถามสั่งซื้อเข้ามาได้เดี๋ยวจะทิ้งการสั่งซื้อไว้ให้ผมต้องแย่งไม้ขายก่อนนะฮะ
อ๋อ
ก่อนที่ไม้เขาจะเอาไปขายเองนะฮะ
เดี๋ยว ถ่ายไว้ได้สักชั่วโมงก่อนผมลอง Shopee อ่ะ
ชั่วโมงเดียวแป๊บเดียวไปเลยนะโอเคไปกันก่อนขอบคุณครับที่รับชมและติดตามครับ
<laughs>